สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ วันนี้จะพามาสำรวจซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนะคะ ว่าตอนนี้มีผลไม้อะไรออกกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ค่ะ
ค่ะในซุปเปอร์อินากายะค่ะ อันแรกนะคะเป็นนาชิค่ะ หรือว่าสาลี่ญี่ปุ่นค่ะ ช่วงนี้ออกเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นวิธีการบอกนะคะว่าสาลี่นะคะหวานแล้วนะคะ ให้เราดูจากสีเปลือกค่ะ ช่วงนี้ก็หวานกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะนาชิค่ะ อันนี้เป็นแอปเปิลค่ะ หรือว่าลิงโงกค่ะ องุ่นเคียวโฮค่ะ ช่วงนี้องุ่นนะคะออกเยอะมากๆเลยค่ะ เมลอนค่ะ เมลอนก็มีหลายราคาเลยนะคะ มีทั้งแบบเป็นลูกนะคะ และก็เป็นแบบหั่นนะคะ ที่หั่นไว้แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นองุ่นไข่ปลานะคะ เป็นองุ่นลูกเล็กๆนะคะ แบบนี้ไม่มีเม็ดค่ะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ ตรงนี้เป็นองุ่นเคียวโฮค่ะ รสชาติก็หวานมากๆเลยค่ะ อันนี้องุ่นสีเขียวนะคะ เป็นแบบไม่มีเม็ดค่ะ โมโมะค่ะ หรือว่าลูกพีชค่ะ แล้วก็เป็นแผนกนะคะ เป็นพวกส้มนะคะ พันธุ์ต่างๆค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นองุ่นชายมัสกัดค่ะ อันนี้อร่อยนะคะ ที่สุดในญี่ปุ่นแล้วค่ะ หวานกรอบมากๆเลยนะคะ กีวีค่ะ สำรวจเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ